สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวรถตัดหญ้าเดินตามกันนะครับผมวันนี้ยี่ห้อเคียวริทสึนะครับ AMV 50นะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์นะครับ เบนซินนะครับ4จังหวะขนาดด้วยเครื่องยนต์ Honda นะครับขนาด5แรงนะครับแล้วก็มีเกียร์นะครับเดินหน้า2เกียร์นะครับไม่มีเกียร์ถอยนะครับเนี่ยครับโยกตรงกลางว่างครับฝั่งอีกหนึ่งเป็นเกียร์1ฝั่งนี้เกียร์2นะครับตรงกลางนี่ว่างนะครับ พอเราใส่เกียร์เสร็จนะครับจะให้เดินเราก็มาปล่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยครับถ้าหยุดให้กำตรงนี้ครับนะฮะส่วนตัวนี้ตัวขึ้นใบมีดนะครับเราจะขึ้นใบมีดเราต้องกำไว้นะครับถ้าเกิดเราตัดยาวก็ใช้คันตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกนะครับนะฮะมันก็จะล็อกตรงนี้นะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็คือปลดตรงนี้นะครับส่วนข้างนี้เป็นคันเร่งนะครับ ถ้าเครื่องเย็นโช้คนะครับให้บีบตัวนี้ครับดันขึ้นให้สุดเลยครับ นะฮะ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับถ้าเครื่องติดนะครับตัวนี้ถ้าผ่อนลงมาสุดนะเครื่องจะดับนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนี่ก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแก๊สโซฮอล์9195ได้หมดนะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้เช็คให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตการตัดให้ดูครับ ติดแล้วก็ปล่อย ใส่เกียร์ก่อนนะครับ สูงต่ำเราปรับที่ล้อหน้าได้นะครับ อันนี้เราตัดที่เกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เราเดินแค่ประคองนะครับ อันนี้ใบมีดทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ หน้าตัดประมาณ60 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองตัดนั่นนะ ตัดจากตรงนู้นนะครับ เรามาต่อกันที่ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ตัดละเอียดเลยนะครับ โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถตัดหญ้าของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจร้านได้นะคะ หมอเกษตร Channel นะคะ หรือว่าจะทักเป็น inbox ข้อความเรามาก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ หมอเกษตร Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ